รีวิว Infinix Note 40 Pro Plus 5G มี MagSafe MagCharge ในกล่องแถมมา หน้าจอ 3D Curve 110 Hz AMOLED Display RAM 24 GB ROM 256 GB ตัวเครื่องสวยมาก พรีเมียมมากครับ รองรับในการชาร์จไร้สาย 20 วัตต์ ชาร์จเร็ว 100 วัตต์ ชาร์จ 50% ใน 8 นาที มีการแจ้งเตือนที่พีชอบมาก Magic Ring กล้องหน้ากล้องหลังบอกเลยว่าสุดจริง CPU Dimensity 7020 แรงเร็วทันใจ บอกเลยว่าในการชาร์จคือเร็วจริงครับ พี่ชาร์จกับอุปกรณ์ในกล่องที่ให้มากับการชาร์จ 100 วัตต์ กับแบต 4,600 มิลลิแอมป์ครับ ถือว่าชาร์จได้โคตรเร็วครับ สุดยอดมาก เป็นตัวที่ fast charge หรือว่าตัว all round fast charge ที่สุดจริงสำหรับเจ้าตัวนี้ในการใช้งานครับ จนพี่ว้าวว่า เฮ้ย มือถือราคา 11,999 บาท ทำไมให้ fast charge ขนาดนี้มา ถือว่าสุดเกินครับ ตัวนี้บอกเลยว่าเจ๋งมากในการใช้งาน สำหรับการสั่งซื้อเจ้าตัว Infinix Note 40 Pro Series 5G มาพร้อมกับของแถมสุดพรีเมียมแบบจัดเต็มใน Premium Gift Box บอกเลยว่ามันคุ้มมากครับผมตัวนี้ได้ตัว Mag Case Mag Pad แล้วตัว Premium Gift Box มูลค่าตัวนี้คือ 3,198 บาทไปเลย ครับมาดูว่าหน้าจอเป็นไงบ้างกับการดีไซน์ครับ หน้าจอมีความเป็นความโค้งครับที่ 55 องศาครับ มีการดีไซน์ของหน้าจอที่สวยงามมาก หน้าจอขนาด 6.78 นิ้วครับ refresh ในการ touch คือ 120 เฮิรตซ์ครับ บอกเลยว่าสุดยอดมากครับ หน้าจอเป็นหน้าจอสีสัน AMOLED ครับ ซึ่งพียืนยันเลยว่ากับราคา rate มือถือ 11,999 บาท ให้หน้าจอขนาดนี้มา ถือว่าสีสันบอกเลยว่าตั้งแต่พี่จับมือถือราคา rate 10,000 มา พี่มอบให้เลยว่าตัวนี้หน้าจอมีความสีสันสดใสแล้วก็ชัดเจน แล้วก็สู้แสงถือว่าดีมากครับ เป็นหน้าจอที่มีการใช้งานของหน้าจอที่สวยงามมากครับ และมีความแข็งแรงของหน้าจอครับ เพราะใช้หน้าจอแบบ Gorilla Glass เวอร์ชัน5 ครับ หรือว่า Gen 5 ให้มาถือว่าสเปคตัวนี้บอกเลยว่ามันสวยงามครับ เวลาพี่ดูหนังฟังเพลงครับ YouTube สามารถรองรับในการเปิดเป็นตัว HDR ด้วย โห สุดยอดจริงครับ ผมชอบมากกับหน้าจอที่รองรับในการรองรับสุดๆ คือ 4K นะครับผม 60 เฟรม HDR ครับ สุดจริงในการเปิดครับ ซึ่งบอกเลยว่าสีสันในการเปิดของหน้าจอแสดงผลออกมาได้อย่างเพียงพอมากในการใช้งานครับ คือเป็นสีสันที่บอกเลยว่ามันมีความสวยสดงดงามของจอภาพที่แสดงผลออกมามาก โอ้โห สีสันสวยงามมากครับ บอกเลยว่ามันเต็มตาดีมากครับ และสีสันสู้แสงออกมาได้อย่างเพียงพอมาก Infinix Note 40 Pro Plus 5G รุ่นนี้ให้มาถือว่าสุดจริงสำหรับพีครับ ชอบมากครับผมบอกเลยว่าหน้าจอเป็นอะไรที่พีโคตรประทับใจเลยครับ นี่ มันสวยงามจริงนะ คือมันเป็นหน้าจอที่ขอบบนขอบล่างแล้วก็บริเวณข้าง คือมันเป็นดีไซน์ที่ลงตัวครับ อันนี้ขอชื่นชมในการดีไซน์เลย โหหน้าจอสวยจริงครับ มันมีมิติของภาพมากครับ ผมบอกเลยว่าดูสีแดง สีเขียว สีน้ำเงิน หรือว่าแม่สีของแสงครับ มันแสดงออกมาได้อย่างสมบูรณ์แบบจริง อันนี้พูดตรงๆเลยครับผม เพราะว่าผมเคยสัมผัสกับของ Infinix รู้สึกว่าหน้าจอ AMOLED ของ Infinix เนี่ยจะสีสันสวยงามแล้วก็จัดจ้านมากเลยครับผม อันนี้ขอชื่นชมเลยว่าเล่นเกมนี่คือฟินแน่นอนครับ สวยอ่ะ โหสวยครับ แล้วก็เวลาทัชเวลากดของหน้าจอครับ มันทัชและมันกดง่ายมากสำหรับพีที่ไปสัมผัสมา ผมรู้สึกว่า ROM Infinix ในปีนี้ถือว่าสเกลในการทำงานของ ROM ถือว่าดีมากครับครับ อันนี้เมนูของผมในการใช้งานต่างๆครับ ถือว่าฟังก์ชันครบครันครับ แล้วก็ตัวนี้ผมสามารถเปิดไฟแบบ Halo ครับ ซึ่งพีโคตรชอบครับนี่ครับ ไฟ Halo คือการแสดงผลไฟตรงนี้ออกมาผม ซึ่งเราปรับเปลี่ยนการแสดงผลของเอฟเฟกต์แสงได้ครับ ซึ่งพีจะปรับแบบนี้ครับผมนี่ครับ มีชีวิตชีวาครับ แบบนี้ขึ้นมาแล้วก็แสดงผลตัวอย่างครับ ไฟก็จะออกมาครับ ซึ่งเป็นกิมมิคที่ใส่ใจในการออกแบบด้านหลังของตัว Infinix มากเลยนี่ขอชื่นชมครับนี่ครับ แล้วก็เอาแบบจังหวะแล้วก็แบบนี้ครับ ซึ่งบอกเลยว่าดีไซน์ของไฟคือมันเป็นดีไซน์ที่แบบเฮ้ยรู้สึกว่ากิมมิคของไฟมันแสดงผลออกมาดีมากเลยอ่ะอันนี้ครับผมแล้วก็แบบนี้ ซึ่งสีสันในการออกแบบไฟอ่ะมันมีเยอะครับปรับได้นี่ปึ๊บ สวย ซึ่งเป็นการใส่ใจกับการ detail ในการออกแบบมากอันนี้ขอชื่นชมครับ จะมีการแจ้งเตือนกำลังชาร์จอยู่เนี่ยมันก็จะแจ้งเตือนขึ้นมา เช่นพีผมชาร์จอยู่เนี่ยก็เป็นสีนี้ หรือว่าเราตั้งค่าตามที่ต้องการนะผมหรือว่าเล่นเกม ฟังเพลงหรือว่าเริ่มต้นหรือว่าตัวช่วยด้านเสียงครับ มันก็จะสามารถแสดงผลออกมาครับหรือว่าปิดเสียงเมื่อเรากลับด้าน มันก็แสดงผลไฟแบบ halo มาให้เราครับ ซึ่งบอกเลยว่าดีมากครับ เช่นชาร์จอยู่ใช่ไหมแบบนี้ปุ๊บครับไฟมันก็แสดงขึ้นมาเห็นไหมครับ ซึ่งมันก็ดีมากใส่ใจในการออกแบบมากเลยครับ อันนี้ขอชื่นชมครับ แล้วก็ตัวเคสครับที่ให้มากับกล่องครับในการใส่เคส เป็นเคสที่พี่รู้สึกว่าใส่แล้วมันมีความสวยงาม แล้วก็ความหรูหราของตัวเครื่องครับ ถือว่าเป็นมือถือที่พี่รู้สึกว่างบหลักหมื่น ที่มันมีความหรูหราในการออกแบบมากครับ คุ้มเกินรองรับในการชาร์จไร้สายครับ ซึ่งตัวนี้ผมให้มาตัว MagPad ครับ พี่ให้ดูก่อนว่า MagPad เป็นไงบ้างเนาะได้ให้มาครับ ซึ่งเป็นตัว MagPad ที่พี่รู้สึกว่าเฮ้ยให้มาเพียงพอนะในการใช้งานครับนะครับสเปคของ MagPad ครับสามารถ output ก็คือ 5 วัตต์ 7.5 วัตต์ 10 วัตต์ แล้วก็เป็น 15 วัตต์ เป็นพอร์ต Type C ครับสำหรับในการชาร์จตัว MagPad นะครับ หรือว่าการชาร์จไร้สายก็ง่ายๆครับ เราก็นำสมาร์ทโฟนเราผมเสียบสายตัวสายชาร์จกับ Type C ครับ เข้าไปอุปกรณ์ตัวนี้ผมแล้วก็นำไปวางแล้วผม มันก็ชาร์จได้อย่างง่ายดายครับ บอกเลยว่าชาร์จง่ายดายมากในการใช้งานครับ หรือว่าเราผมจะสามารถใช้กับตัวเคสผมที่เป็นเคสที่ให้มากล่องครับ ตัวเป็น Mag Case นะครับผมแล้วก็นี่ครับผมเข้าไปเลย มันก็จะเป็นตัวดูดเข้าไปของแม่เหล็กครับผมเวลาเขย่าผมตัวนี้คือติดแน่นดีมากครับกับตัวเคส ถือว่า Infinix ให้สเปคมาบอกเลยว่าจัดเต็มมากในการใช้งานครับผมว่าเป็นมือถือที่พี่รู้สึกว่ามันคุ้มค่าคุ้มราคาจริงกับตัวที่เป็นแบบฟังก์ชันในการใช้งานที่มันเพียบเลยครับผมเยอะมากมายครับผมตัวนี้ครับสำหรับการชาร์จครับ ตัวนี้สามารถเป็นตัวชาร์จให้กับตัวหูฟังหรือว่าสมาร์ทโฟนของ Infinix ที่รองรับในการชาร์จไร้สายได้ครับ บอกเลยว่ารองรับเกือบทุกยี่ห้อในการที่นำเอามาแตะด้านหลัง หรือว่าการแบ่งปันตัวพลังงานให้กับตัวอุปกรณ์ device อื่นๆครับ บอกเลยว่าตัวนี้คือสุดเจ๋งครับผม เราเปิดการชาร์จนะครับไร้สายแบบย้อนกลับ หรือว่าเราจะสามารถใช้งานตัวเสียบสายไปยังอุปกรณ์อื่น เพื่อการใช้งานในการชาร์จนะครับผมหรือว่าแบ่งปันพลังงานตัวเครื่องของเราให้กับอุปกรณ์อื่นครับ ถือว่า Infinix ทำมาคือดีจริงสำหรับเจ้าตัวนี้ครับผมในการใช้งานนะครับ มาดูผมเรื่องเสียงเป็นไงบ้างกับลำโพงที่ผมเป็นลำโพงที่เป็นลำโพงคู่แบบ JBL ครับ คือลำโพงให้มาคือจัดเต็มครับ พี่ไว้ใจนะ พี่ก็ใช้ Infinix Note 30 มาครับ พี่รู้สึกว่าลำโพง JBL เสียงจะดีมาก อันนี้ขอชื่นชมเลยว่าเสียงดีจริงครับ พี่จะขอเปิดลำโพงว่า เฮ้ย เสียงมันเป็นไงบ้างครับ จะขอเปิดให้ดูเลยครับ ผมมาดูว่าเสียงจะเป็นไงนะครับ
Even when you feel slow,
เอาตรงนะ พี่รู้สึกว่าพี่ไปฟังเสียงมา เสียงลำโพงของ JBL 2 ตัวกับตัว Infinix Note 40 Pro Plus 5G บอกเลยว่าคุณภาพมาดูกันครับ
you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 yo, go, go, go. Hustle hard, hustle every single day. I'll be making moves till I'm buried in my grave.
To the system, I don't wanna be a slave. I've been doing shit my way, or the highway. And in the driveway is a nice range. 'Cause I grind through the climb, I invite pain. You'll never hear me, bitch, nah, I don't complain.
เอาตรงนะครับผมลำโพงเป็นลำโพงที่มีคุณภาพมากครับ เสียงออกมาย่านความถี่ของเสียงต่ำ เสียงกลาง เสียงเบส เสียงแหลม ออกมาได้อย่างสมบูรณ์แบบครับ บอกเลยว่าลำโพงใครหามือถืองบหลักหมื่นลำโพงเสียงดี บอกเลยว่าตัวนี้คือเสียงดีมาก เสียงดีจริงครับ เป็นมือถือที่เสียงคือขับออกมาได้อย่างสมบูรณ์แบบ แล้วก็ความถี่ในการส่งสัญญาณของเสียงออกมา มันดังไกลพอสมควรครับ ซึ่งพีระยะห่างพีจับสมาร์ทโฟนแบบนี้ครับ ห่างตัวพีเยอะอยู่นะ มันก็เสียงมันออกมาได้อย่างสมแบบบอกเลยว่าเกินคุ้มครับ เสียงดีมาก
Anything you want, anything you
แล้วเสียงเบสมันออกมาเป็นจังหวะที่พอเหมาะพอควรมากครับ เบสมันออกแบบกลางๆครับ เสียงเบสฟังเพลินดีอะเสียงร้องขับออกมา รู้สึกว่ามันฟังง่าย ชัดถ้อยชัดคำดีครับ
Eyes got the key ingredient, it's belief. They deceive with the negativity,
เฮ้ยมันดี อ่ะลำโพงอ่ะ
but I can that energy. Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go.
ถือว่าลำโพงสับพีไว้ใจได้แน่นอนครับผมสับตัวนี้นะลำโพงถือเลยว่า หายห่วงมากครับตัวนี้ชอบอะลำโพงเสียงดีครับ เล่นเกมบอกเลยว่าลำโพง2ตัวเนี้ยมันฟินมากในการใช้งานแน่นอนครับผมตัวนี้มาดูว่าเฮ้ยเรื่อง CPU กับตัว CPU MediaTek Dimensity 7020 รับขึ้น 5G จะเป็นไงบ้างสับสเปคตัวนี้ที่ให้มาครับสับพีรู้สึกว่าสเปคให้มามันเพียงพอมากในการใช้งานครับแรม 12 จิกบวกเพิ่ม 12 จิกกับตัวนี้รวม 24 จิกสับพีถือว่าเพียงพอมากครับในการใช้งานตัวนี้ที่พี่รู้สึกว่ามันเป็น Android เวอร์ชัน14 ที่ใช้งานรู้สึกว่า ROM มันลื่นดีครับ เล่นเกมพี่เล่น ROV พี่ปรับสูงสุดบอกเลยว่าเกมนี้คือมันลื่นจริงในการใช้งานครับ เป็นสมาร์ทโฟนที่ในการปรับตัวเกม แล้วก็หน้าจอแสดงผลของตัวเกม ROV คือแสดงผลออกมาสีสันโคตรสวยครับ ดูครับ อันนี้แล้วผมปรับสูงสุดนะผมเราปรับได้คือนี่ครับผม SD นี่ครับ แล้วก็การแสดงผล Particle ก็ตามนี้เลยครับผมในการปรับ แล้วถ้าผมปรับเป็น 60 เฟรมได้อย่างสบายครับผมตัวนี้บอกเลยว่ามันสุดจริง พี่ชอบในการ touch ของหน้าจอมาก รู้สึกว่ามัน touch ง่ายมากครับในการใช้งาน แล้วก็เกมตัว Genshin Impact ซึ่งบอกเลยว่าพี่ปรับเป็นค่า default ครับ คือเล่นเกมตัว Genshin Impact ได้อย่างเหมาะสม มาก แล้วก็จัดการความร้อนดีครับ มีการชาร์จแบบบายพาสครับ ซึ่งพีชอบในการชาร์จแบบบายพาสมาก มันจะยิงไปยังตัวที่เป็นพลังงานของตัวนี้ในการจัดการความร้อนบอกเลยว่ามันจะไม่ได้เกิดความร้อนในการชาร์จแบบบายพาสครับ เช่นพีผมเสียบไปแบบนี้ปุ๊บแบบนี้ครับ คือพีสามารถเลือกฟังก์ชันของตัว game mode ครับ ที่ฟังก์ชันเกมบายพาสได้ครับ ซึ่งบอกเลยว่าอันนี้คือเราเรียกว่าคือมันดีจริงครับผมในการใช้ฟังก์ชันนี้ เป็นฟังก์ชันที่พีรู้สึกว่าว้าวมากครับผมสำหรับใครที่เล่นเกม ถือว่าบายพาสให้มามันสุดจริงครับนี่ครับพีก็ทำการสไลด์ผมแบบนี้ปุ๊บ นี่ครับมีการปรับตัวเกมมาผมต่างๆได้ครับ นี่ครับ X Boost นะครับผมนี่ครับเราปรับได้ผมแล้วผมเราสามารถปรับตัว bypass ต่างๆได้ครับ ตัวนี้บอกเลยว่าสุดจริงนี่ครับ การชาร์จแบบ bypass ครับ เราสามารถชาร์จแบบ bypass ซึ่งเป็นฟังก์ชันในการชาร์จไปยังเมนบอร์ดโดยตรง โดยการชาร์จแบบ bypass ตัวนี้เป็นเวอร์ชัน 2.0 ด้วย ถือว่าในการรักษาความร้อนในการจัดการความร้อนบอกเลยว่า ตัวนี้คือสุดจริงในการใช้งานครับ work มากครับ เล่นเกมตัว Genshin Impact บอกเลยว่าสบายหายห่วง แม้ว่าเราจะชาร์จไปด้วยเล่นไปด้วยครับ จัดการความร้อนคือดีมากครับ ตัวนี้บอกเลยว่าเล่นเกมก็สุดจริงครับ นี่ พีชอบมากหน้าจอมันจับแล้วมันเข้ากับสรีระของมือเรามากเลยครับ ตัวนี้ เอาตรงนะพีชอบจริง นี่ นี่ครับ เห็นไหมครับว่าอันนี้พีปรับเป็นค่า default ครับ บอกเลยว่ามันลื่นแบบโหอันนี้เพิ่งเข้าเกมมาผมบอกเลยว่าตัวนี้แบบ ซึ่งบอกเลยว่ามันสุดจริง นี่ครับ โหพี่จะขอวาร์ปผมจะขอวาร์ปให้ดูว่าในการวาร์ปมันสามารถวาร์ปได้มากน้อยเพียงใดกี่วินะครับผม ซึ่งถ้าไม่เกินประมาณสักแบบ 7-8 วิเนี่ยถือว่าสุดยอดมากครับ เกินคุ้ม นี่ครับพี่จะขอวาร์ปเลยนะครับ นี่ครับ teleport นะครับผม ดู 1 2 3 4 5 6 7 ประมาณ 6-7 วิครับ ถือว่าสุดจริง อันนี้ขอจะเลยว่า เฮ้ย teleport เร็วนะครับ แล้วก็ touch กดดีมากครับ โห ฟินมากเลยอ่ะ นี่ครับ ผมเล่นให้ดูเลยว่ามันเป็นไงบ้างเนาะสับตัวนี้เนาะ ถ้าเกมนี้เล่นได้สบายครับ เกม PUBG Mobile Gyro คือดีจริง ซึ่งพีลองมาแล้วบอกเลยว่า gyro ดีมาก แล้วก็เกมตัว Free Fire Max พวกนี้แล้วก็ Dead by Daylight Mobile อย่างเงี้ยสบายหายห่วงครับ ปรับเป็นค่า default นะนี่ครับโหสกรีนเฮ้ยลื่นมาก แล้วหน้าจอ AMOLED ครับ แสดงผลออกมาได้อย่างสมบูรณ์แบบมาก อันนี้ขอชื่นชมเลยว่า หน้าจอคือแสดงผลออกมาได้สวยสดงดงามมาก ชอบ โหดูครับผมในการ touch คือพี่ให้ดูเลย คือมันลื่นจริง แล้วหน้าจอแสดงผลออกมาได้อย่างสมบูรณ์แบบ โห คือเป็นสมาร์ทโฟนที่ดีไซน์โคตรสวยสเปคให้มาจัดเต็ม แต่เล่นเกมถือว่าดีมากครับ อันนี้ขอเชื่อเลยว่าเล่นเกมดี สำหรับพีนะเกมหลักที่พีเล่นนะครับ ถือว่าเพียงพอมากครับ เป็นมือถือที่ครบครันจริงๆนะตัวนี้ นี่ ทัชดี บอกเลยดู skill ดู โอ้โห แล้ว touch คือดีมากครับ เออนี่สุดยอดบอกเลย สุดยอดครับ เป็นมือถือที่บอกเลยว่า touch กดคือดีจริงสำหรับตัวนี้แล้วก็มีบายพาสด้วย ซึ่งบอกเลยว่ามัน work มากสำหรับเจ้าตัวนี้นะครับ เป็นมือถือที่พีชอบครับเล่นเกมบอกเลยว่าหายห่วงมากในการใช้งานตัวนี้ครับ มาดูว่าฟังก์ชันตัวกล้องมันเป็นไงบ้างครับ กล้องหลังคือเป็นกล้องหลังที่ 108 ล้าน มี OIS หรือว่าการใช้ฮาร์ดแวร์ช่วยในการกันสั่นครับ ถือว่าให้มาจัดเต็มมากสำหรับตัวกล้องครับ skin tone ของกล้องที่ไปสัมผัสมาพี่รู้สึกว่ากล้องหลังให้มานะ มันโอเคมากครับ แล้วก็มีกล้องครับผมที่เป็นเลนส์ macro อยู่ที่ 2 ล้าน แล้วก็กล้องที่เป็นตัวเลนส์ depth อยู่ที่ 2 ล้านครับ แล้วก็ตัวนี้จะมีการใช้ประสานในการใช้ OIS แล้วก็ EIS เพื่อในการลดในการกันสั่นครับ ถือว่าดีมาก ถ่ายงานวิดีโอถ่าย vlog ถือว่าสุดจริงครับ แล้วก็มีการซูมถึง 3x โดยที่เราไม่สูญเสียนะผมความชัดของภาพ ซึ่งสเปคของกล้องพีไว้ใจ Infinix อะสเปคของกล้อง Infinix อะบอกเลยว่าหายห่วงมากในการใช้งานครับ ตัวอย่างเช่นนะว่าพีซูมนี้นะ แล้วพีซูม 3 เท่าครับ มันจะไม่ให้ผมเสียความชัดของภาพครับ นี่ โหดมาก สุดมากครับ บอกเลยว่าสุดจริง โห ตัวนี้คือสุดมากครับในการ ซูม 3x ดูครับ อันนี้ผมพี่จะขอไปซูมหน้าผมปึ๊บ ชัดแจ๋ว แล้วก็กดครับ คือเป็นการซูมที่ลงตัวมากครับ บอกเลยว่าสุดจริงนี่ครับ คือสุดจริงครับ เรื่องกล้องบอกเลยว่าหายห่วงมาก ทั้งกล้องหน้ากล้องหลังที่พีนะครับผมไปสัมผัสตัวนี้มา บอกเลยว่าเรื่องกล้องนี้หายห่วงมากครับ กล้องบอกเลยว่าสุดจริงครับ ตัวนี้คือดีไซน์ของตัวกล้องนะไว้ใจได้ครับ ซึ่งพีไปลองมาให้ดูครับว่าตัวกล้องเป็นไงบ้างครับนี่ครับ ดูครับกล้องหน้า skin tone บอกเลยว่าไว้ใจได้ครับ สีสันของตัวกล้อง มันสุดอ่ะ นี่ครับ รู้สึกว่าพีชอบสีสันน่ะกล้องหน้าพีชอบมาก กล้องหน้าอยู่ที่ 32 ล้านพิกเซลนะครับ วิดีโอคือ 2K 30 เฟรมทั้งกล้องหน้ากล้องหลังผมสามารถถ่ายได้นะครับนี่ครับ skin tone ก็ถือว่า สุดครับตัวนี้ นี่ครับ พี่ชอบมาก โห กล้องหน้าดีจริงครับ สุดๆ โอ้โหชอบชอบ แล้วก็มันถ่ายง่ายครับผมมันถ่ายมุมต่างๆมันถ่ายได้อย่างสบายครับผมตัวนี้ ปึ๊บ ครับอันนี้วิดีโอครับผมที่ไปถ่ายมา
วิดีโอกล้องหน้านะครับ
แล้วตัวไมค์เก็บเสียงดีด้วยนะครับ
เฮ้ยสีสันคือดีมากเลยครับ
เอาตรงนะไว้ใจได้มากครับเรื่องวิดีโอแล้วก็เรื่องงานที่เป็นรูปภาพนิ่งครับ นี่ครับอันนี้งานวิดีโอครับผมกล้องหลัง พีชอบมากแล้วมันนิ่งมากนะมันช่วยกันสั่นตัวกล้องหลังเวลาถ่าย vlog ถ่ายวิดีโออะได้อย่างดีอันนี้พีสไลด์สมาร์ทโฟนนะครับซึ่งมันจัดการตัวแบบว่าซอฟต์แวร์กับฮาร์ดแวร์ของเมนูกล้องได้อย่างดีมากอันนี้ขอชื่นชมเลยว่าการสั่นถือว่าสำหรับพี เวลา pan กล้องครับก็ถือว่าสุดครับเป็นมือถือที่พี่รู้สึกว่ากล้องมันเพียงพอมากในการใช้งานครับในส่วนเมนูในการใช้งานกล้องเนาะก็มีให้เราเยอะแยะมากมายครับมี slow motion นี่ครับมีวิดีโอคู่มี sky shot ก็มีมืออาชีพก็มีพาโนรามาก็มีตัว macro ชั้นสูงมีเอกสารในการสแกนซึ่งบอกเลยว่าฟังก์ชันมันครบมันจบครับแล้วก็ฟังก์ชันในการถ่าย108ล้านครับซึ่งพีไปถ่ายมาก็รู้สึกว่ามันมีความคมชัดของตัวเครื่องครับ ดูครับ108ล้านแล้วเวลาถ่ายครับเวลาเราซูมครับภาพมันจับโฟกัสของภาพคือออกมาได้อย่างสมบูรณ์แบบแล้วการทำ bokeh ถือว่าตัวนี้ทำ bokeh มาได้อย่างดีมากครับบอกเลยว่าเป็นมือถือที่เกินคำว่าคุ้มค่าคุ้มราคาจริงๆที่พีไปสัมผัสตัวนี้มาครับคือดีจริงครับตัวนี้เฮ้ย work เป็นมือถือที่มันครบมันจบเรื่องในการใช้งานกล้องครับคุ้ม เอาตรงนะชาร์จก็เร็วกล้องก็สวยเล่นเกมก็ดีทุกอย่างฟังก์ชันตัวนี้มันเป็นแบบทุกอย่างครับผมมันรวมไปยังกับมือถือตัวนี้ได้อย่างแบบ Infinix ทำมาถือว่าการบ้านปีนี้ดีมากครับแล้วก็ฟังก์ชันในการใช้งานผมพีจะขอไล่ให้ดูว่ามันมีอะไรบ้างซึ่งมันมีเยอะมากๆกับฟังก์ชันให้มาเกินไปมากกับค่าตัวครับถือว่าสุดยอดนี้ขอชื่นชมมากผมจะมีเลน IR Remote Control ครับเราสามารถปรับกับพวกทีวีหรือว่าที่เป็น Interband เราปรับได้ผมเครื่องแอร์พวกเครื่องใช้ไฟฟ้าต่างๆครับเราสามารถปรับได้ครับตัวนี้ผมมีมาตรฐานกันน้ำคือ IP53 ครับผมบอกเลยว่ากันน้ำที่เป็นกระเด็นให้เราแบบฉุกเฉินได้ถือว่าสุดจริงครับผมตัวนี้บอกเลยว่ามันสุดแล้วก็มี GPS ที่มีความแม่นยำในการใช้งานครับแล้วก็มันมีการลดความหน่วงของสัญญาณที่เป็นต่ำครับบอกเลยว่าตัวนี้คือดีมากในการใช้งานครับมีการนำทางที่แม่นยำแล้วก็มีฟังก์ชันของ Magic Link ครับซึ่งเป็นการฟังก์ชันในการแจ้งเตือนเป็นเอกลักษณ์ของตัว Infinix มากครับเราสามารถไปที่ฟังก์ชันพิเศษครับแล้วก็ไปที่ Magic Link ครับนี่ครับเช่นพีผมทำการชาร์จแบตมันจะเด้งขึ้นมาแบบนี้ที่ตรง pop up ขึ้นมาครับหรือว่าการปลดล็อกครับผมแบบนี้เลย นี่ง่ายไหม ซึ่งการปลดล็อกก็ง่ายครับนี่ครับเป็น all round fast charge ครับ ซึ่งในการปรับผมบอกเลยว่าเราสามารถปรับได้อย่างง่ายดายครับผมนี่ครับปรับนี้นี่ครับเป็น smart หรือว่าเป็นแบบนี้แล้วแต่เข้าไปผมในการชาร์จ เป็นแบบชาร์จในอุณหภูมิต่ำเราก็กดได้ หรือว่าเราจะชาร์จแบบชาร์จเร็วนี่ครับเป็นตัวนี้เราก็สามารถเลือกได้ ซึ่งฟังก์ชันในการใช้งานบอกเลยว่าชาร์จคือเร็วมากโคตรเร็วครับ บอกเลยว่าเร็วจริง เป็นอะไรที่ work มากครับ แล้วก็ฟังก์ชันของ Magic Link ถือว่าดีมากครับ แล้วก็ฟังก์ชันในการสแกนและในบริเวณหน้าจอครับ แต่แบบนี้ครับ ซึ่งเอฟเฟกในฟังก์ชันสแกนลายมือบริเวณหน้าจอ เราสามารถปรับเอฟเฟกต์ได้ครับผม ซึ่งโคตรเท่ครับ นี่บอกเลยว่าเท่มาก ฟังก์ชันในการใช้งานมี X Clone มีการโคลนแอป พวกเป็น Messenger โคลนได้สบายหายห่วงครับ นี่ปึ๊บ แล้วก็มีการหน้าต่างลอยครับ หรือว่าตัว Multi Window ในการใช้งานครับครับ แบบนี้ปึ๊บ พี่ก็เปิด YouTube มันก็จะป๊อปขึ้นมาครับผมแตะหนึ่งครั้งแบบนี้ครับผมแตะนะครับผมนี่ มันก็จะสามารถรองรับกับแอปพลิเคชันที่รองรับได้นะครับ ผมแบบนี้เลยครับ ซึ่งบอกเลยว่าเยอะแยะมากมายครับ Facebook เราก็แตะได้ตรงนะ มันเป็นฟังก์ชันที่ใช้งานได้ดีครับ แล้วก็การประสานหน่วยความจำครับ เพิ่มเป็นตัวนี้ 12บวก12 เป็น 24 จิก ถือว่าเพียงพอครับ ครับ มี Smart Hub นะครับผมตัวนี้ทุกอย่างมันมีให้เราครบ แล้วก็สามารถผมแบ่งหน้าจอได้เป็น 2 หน้าจอครับ เช่นพี่จะทำการนะผมดู YouTube เนาะนี่ครับ พี่ดู YouTube นี่ครับ พี่จะขอดู YouTube ก่อนนี่ แล้วพี่ก็ทำการผมแบ่งหน้าจอเป็น 2 หน้าจอครับ เราก็สามารถเลือกแอปพลิเคชันนะผมที่เรารองรับในการแบ่งหน้าจอนะครับนี่ปึ๊บเลือกได้ครับผมเช่นจะเล่น Facebook หรือว่าจะใช้งานแอปต่างๆครับ มันก็สามารถแบ่งได้ครับ อะไรที่แบ่งง่ายมาก แล้วก็ฟังก์ชันต่างๆครับ มันเพียงพอปรับได้ถึง 3 ขั้นนะครับ นี่สำหรับพีมาบอกเลยว่าสุดยอดมากในฟังก์ชันของตัวนี้ที่ให้มาบอกเลยว่าเกินคำว่าคุ้มค่าสำหรับวันนี้ผมพีเพขอจบคลิปเพียงเท่านี้ผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ และกดผม Subscribe สำหรับวันนี้ขอบคุณครับ